สวัสดีครับวันนี้ผมมาดูหนังไทยเรื่องสัปเหร่อนะครับผมโดยรอบที่ดูก็คือรอบ สิบเอ็ดโมงนะก็เลือกไปปุ๊บใช้บัตรบัตรเดียวรูดได้เลย โอ้นี่แหละกดยืนยันหยิบบัตรขึ้นมานี่ก็ได้ที่นั่งที่ต้องการแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปดูหนังก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟัง
สำหรับหนังเรื่องสัปเหร่อนะครับผมผมขอยกให้เป็นหนึ่งในหนังในดวงใจของผมไปเลยแล้วกันต้องบอกว่าหนังอ่ะดีมากๆเลยนะวิธีการเล่าเรื่องอ่ะเป็นการเล่าเรื่องแบบบ้านๆที่มันไม่บ้านๆน่ะจะเรียกว่าหนังเรื่องนี้ครบรสก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็น part ของความตลก part ของความหลอน part ของความซึ้งโหคือมันกลมกล่อมมากจริงๆสำหรับหนังเรื่องนี้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเนื้อเรื่องเองนักแสดงในเรื่องเองในหลายๆอย่างในหนังอะผมต้องบอกว่าโอ้โหมันทำให้ผมมันรู้สึกแบบตามมันไปได้จนจนจบและมีความสุขกับมันรู้สึกไปได้กับตัวละครทุกตัวในเรื่องนะดีมากถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปดูในโรงนะผมต้องบอกเลยว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดว่ามันคือแค่หนังผีหนังสยองขวัญนะผมขอบอกว่าให้คุณต้องไปดูก่อนมันมีอะไรมากกว่านั้นในหนังเรื่องนี้สำหรับตัวผมอะส่วนตัวผมอะผมไม่รู้สึกว่าสัปเหร่อเนี่ยเป็นหนังแต่มันเหมือนเป็นชีวิตเว้ยเพราะว่าวิธีการเล่าเรื่องอะมันใส่ความเป็นวิถีชาวบ้านของชาวอีสานได้แบบเราเข้าถึงมันได้และเราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในหนังเรื่องนี้ได้ถึงแม้มันจะเป็นหนังของความบันเทิงนะแต่ผมอยากให้ทุกคนที่ยังไม่ได้ไปดูอะไปดูต้องขอบอกว่าผมแบบเสียน้ำตากับหนังเรื่องนี้พอช่วงครึ่งหลังของหนังอะผมต้องบอกเลยว่าผมรู้สึกขนลุกและผมน้ำตาไหลไปกับหนังเรื่องนี้เออมันมีหนังไม่กี่เรื่องที่มันสามารถที่จะทำให้ผมร้องไห้ได้แต่หนึ่งในนั้นคือหนังเรื่องสัปเหร่อเออผมเลยอยากแนะนำให้ทุกคนนะไปดูนะว่าหนังมันจะเป็นยังไงหนังมันอาจจะถูกแปะด้วยคำว่าหนังผีเว้ยแต่ในหนังอ่ะมันมีอะไรอีกเยอะที่หลายๆคนไม่รู้เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทุกคนไปดูต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ผมชอบหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศเอ่ยเนื้อเรื่องเอ่ยตัวนักแสดงต้องบอกว่าผมชอบอะไรที่มันเป็นความเป็นธรรมชาติและหนังเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่มันธรรมชาติแบบธรรมชาติมากๆอ่ะเออแล้วก็บรรยากาศในหนัง location ในหนังหลายๆอย่างคือองค์ประกอบภาพรวมอ่ะมันลงตัวมากแล้วมันรู้สึกกลมกล่อมมากมันมันอาจจะไม่ได้เป็นหนังที่ perfect อะไรขนาดนั้นแต่มันใส่วัตถุดิบลงมาในหนังได้กลมกล่อมมากๆและมันทำให้เรารู้สึกสนุกไปกับหนังได้ถ้าใครได้ไปดูหนังแล้วนะผมเชื่อว่าทุกคนจะเห็นถึงความตั้งใจของตัวผู้กำกับเองรวมถึงทีมงานในหนังเรื่องนี้นะว่าเขาตั้งใจกันขนาดไหนรายละเอียดของแต่ละอย่างวิถีชีวิตพิธีกรรมต่างๆหรือความเชื่อต้องบอกว่าเขาใส่ลงมาได้ทำให้เราเชื่อได้ในส่วนของฉากที่มันจะตลกหรืออะไรเงี้ยมันมันจะเป็นในช่วงของแบบอารมณ์เหมือนเหตุการณ์มันพาไปอ่ะเออนั่นแหละมันรู้สึกเป็นมุกที่มันธรรมชาติมากๆแล้วก็การตอบโต้ของตัวละครแต่ละตัวในหนังคือแบบมันทำให้เรารู้สึกว่ามันจริงจริงมากๆแต่อย่างที่ผมบอกคือผมไม่ได้เรียกว่ามันคือหนังอ่ะมันคือชีวิตเหมือนเหมือนเราไปดูชีวิตเออองค์ประกอบโดยรวมมันดีมากทุกคนถ้าใครอยากจะดูหนังไทยดีๆสักเรื่องนึงผมแนะนำเรื่องสัปเหร่อเพราะฉะนั้นผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องสัปเหร่อไว้ที่สิบเต็มสิบไปเลยครับ โอเคครับผมก็รีวิวประมาณนี้พอนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ไปดูจริงๆผม จะไม่พูดเรื่องของเนื้อเรื่องหรือเรื่องราวในหนังแล้วกันแต่ขอบอกว่ามันมีอะไรมากกว่าคำว่าหนังผีเลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปดูนะอย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะฮะสำหรับหนังเรื่องสัปเหร่อนะวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วไว้เจอกับหนังเรื่องใหม่นะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย